ผมถามน้องว่า เอ้ย ทำไมมาเล่นเวทอ่ะ ไม่ไปเล่นแบบ CrossFit กับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย เล่นเวทมาตั้งหลายปี น่าจะเกินห้าปีแล้วนะ ไม่เบื่อหรอ ผมถามน้องบอกว่า เล่นกีฬาอื่นอ่ะ มัน มัน มันไม่เท่อะพี่ เฮ้ย เท่ยังไง พี่ไม่เข้าใจ ขนาดพี่แบบ พี่ยังเปลี่ยนกีฬาเล่นเลยอ่ะ เออ ทำไมนายไม่เปลี่ยนวะ นายบอกว่า อืม มันรูปร่างดีพี่ ผมอยากรูปร่างดี อ๋อ ใช่ เวลาเล่นเวทแล้วมันแบบ มันฟู มันแน่นอะไรเงี้ย แต่พอเล่นกีฬาอื่นมันสนุกใช่ไหม มันแข่งขัน แต่ว่ารูปร่างมันไม่ได้แบบดีเหมือนการสร้างกล้ามอะไรเงี้ย เออ ก็เลยเหตุผลฟังใช้ได้เหมือนกันนะ ผมก็เลยสงสัย เพราะว่าเห็นเพื่อนเขามีหลายกิจกรรม มีวิ่ง มีเทนนิสนะครับ มีเล่น CrossFit อะไรเงี้ย ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อน ทำไมมาเล่นแบบ เล่นแต่เวทนะครับ เล่นห้าวันต่อสัปดาห์เลยนะ ผมก็เลยถามนะครับ สงสัยส่วนตัว อะไรมันเป็นจุด จุดประกายไฟของนาย เขาบอกเขาอยากรูปร่างที่ดีนะครับ ใส่เสื้อผ้าสวย แล้วก็ดูแล smart เออ ใช่ใช่ เพราะสังเกตผมเนี่ย หัวไหล่ผมเริ่มหายแล้วเห็นไหม biceps ผมก็เริ่มหาย ผมไม่ค่อยยกเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าเล่นให้แข็งแรงสัปดาห์นึงเล่นมาสองวัน แค่นั้นที่เหลือก็เล่นแบบเน้น cardio เน้นฝึกหัวใจ เน้นการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างจะต่างกับคนที่ยกตลอดนะครับ อาหารก็ทานไม่ดีนะครับ โปรตีนก็ต้องถึง ต้องทานให้ถึง ต้องโหลดพลังงานให้เพียงพอ นอนก็ต้องดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห แตกต่างกันมาก น้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีวินัยดีนะ จริงๆอายุใกล้ๆผมนะ น่าจะสักสามสิบไหม สามสิบ สามเอ็ดนี่แหละนะครับ ผมประมาณสามสิบสี่ ถือว่าเป็นเพื่อนกัน เกือบไม่รอดนะครับ ตอนแรกว่าจะทำคลิปเท่ๆหน่อยแบบว่าแบบพามาเล่นหนึ่งวัน ระบมไปสามวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาเล่นได้ไง เกิดจากการบาดเจ็บข้อมือนะครับ ไปตีเทนนิสมาใช่ไหม พอข้อมือหายเสร็จตึงหัวไหล่นะครับ หัวไหล่ก็คือชอบยกหนักเวลาเล่นแบบไปสุดๆเนี่ย ฝืนไปเรื่อยๆนะฮะ พอได้อีกก็เพิ่มอีกไง มันก็เลยเกิดจาก overload นะ ก็เลยต้องพักนะครับ นี่คือเพิ่งกลับมาเล่นหน้าอกใหม่นะครับ วันนี้เริ่มประมาณเท่าไหร่ สิบสองไหม สิบสองโล สิบห้าโล อะไรเงี้ยข้างละนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมจะบอกว่าการออกกำลังกายที่ดีก็คือเราต้องรู้ตัวเอง เราไม่ต้องฟังเสียงใครนะครับ ไม่ต้องแข่งกับใคร เราเอาให้โฟกัสก็พอนะครับ เราต้องเล่นและปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันหนักเกินไป ก็ต้องรู้จักพักให้เป็นบ้างนะครับ ผมสองคนจะเหมือนกันตรงที่เวลาทำอะไรแล้วทำสุดโต่งเลยฮะ เล่นแล้วก็คือแบบว่าเล่นจริงจังเลยนะครับ เมื่อก่อนน้องตีเทนนิสแบบตีวันละสองชั่วโมง ตีอยู่นั่นแหละ เล่นเก่งแล้วก็ตีอยู่นั่นไม่รู้จักพักจนเจ็บจนได้นะ ผมก็เหมือนกัน จริงๆผมชอบสอนตัวต่อตัวมากกว่านะครับ มันเหมือนได้เจอเพื่อนนะ มันได้พูดคุยนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยผมสอนแต่ออนไลน์เลย โอ้โห เหงามากนะครับ คุยโทรศัพท์นั่งไม่รู้จะนั่งท่าไหนแล้ว แต่พอเวลาโควิดหายเนี่ยมันสนุกนะ มันได้คุยกัน มันได้สัมผัสกัน มันได้คุย มันได้ปะทะ มันได้โอ้โห ทะเลาะกัน สนุกดีนะ เวลาคุยกับนักเรียนอะนะครับ แต่ละคนก็จะมีเรื่องราวไม่เหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่า เอ้ย เราชอบแบบนี้นะ ตัวต่อตัวอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ค่อยรับออนไลน์เยอะเท่าไหร่ นะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เด็กปั้นของผมเอง รูปร่างดีกว่าโค้ชแล้วตอนนี้นะครับ ตัวผมเล็กไปหมดแล้ว นะครับ กล้ามไม่มีแล้วแต่นักเรียนเนี่ยแข็งแรงขึ้นรูปร่างสวยขึ้น เพราะว่ามีวินัยในการซ้อม นะครับ ห้าวันต่อสัปดาห์พัก สอง วันนะครับ ช่วงนี้น้องไม่ค่อย cardio ไม่เป็นไร มันก็จะ lean นิดหน่อย lean ไม่มาก แต่อาหารก็คุมดีเหมือนเดิม นะครับ นี่คืออีกหนึ่งคนที่ถ่ายมาให้ดูนะครับ จริงๆเจอกันทุกวัน ถ่ายทุกวันก็ได้ นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากชอบดูผู้หญิงนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆผู้ชายเนี่ย เป็นสิ่งที่เราถนัดเลย เพราะว่าเราสอนเราก็เล่นเองอยู่แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจนะ ใครที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อ นะครับ แบ่งเวลาออกกำลังกายให้เหมาะสม แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆ